ในเมื่อ skill ก็ซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นเอาเลย ไป สนามนากายาม่าเนี่ย ระยะไมล์กลายเป็น rank S ไปเรียบร้อย จริงอยู่สภาพสนามไม่สมบูรณ์แล้วก็ฝนก็ตกแต่ก็ไม่หวั่น หิมะตกส สภาพสนามแย่ยังวิ่งมาแล้วเลย
注目のいちばん人気じゅうよんばん春うらら。
実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。相性抜群のマイルで素晴らしい走りを期待したいですね。
ลองดู list หน่อย รอบนี้ใครจะมาเป็นผู้ท้าชิง เหมือนเดิม เห็นแล้ว นิชิโนะฟลาเวอร์ อ่า แผนอยู่กลุ่มนำเหมือนเดิมด้วย
出走だ。
足元悪い雨の中、中山レース場ダートせんはっぴゃく伏流ステークス、じゅうろくにんの Uma Musume たちが挑みます。さんばん人気には西のフラワー、この評価は少し不満か。にばん人気はこの子よんばん、スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負っていちばん人気春うらら。
気合十分、いい顔してますね。
ゲートイン完了、出走の準備が整いました。さあゲートが開いた。各 Uma Musume 綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
先行争いはさんばん、じゅういちばん、じゅうろくばん、期待通りの結果を出せるか。
ได้ใช้เห็นนะ แข่งที่สนามนากายาม่าไอ้ skill นั่นนะ
いちばん人気春うらら、さんばん快調に飛ばしていきます。花を奪っていったのはさんばん、続いてじゅういちばん、さんばんとじゅういちばん、ふたりとも花は譲りません。
ハイペースで流れる展開もありえますね。
いちコーナーから、そしてにコーナーへ向かっていきます。先頭をかけます。さんばん、続きましたじゅういちばん、に馬身差西のフラワー、ななばん、よんばん手、に馬身離れてじゅうにばん、そして外目をつきましては春うらら、いち馬身離れてじゅうろくばん、その内並んでよんばん、さらにはいちばん、
อืมนิชิโนะฟลาเวอร์ค่อนข้างทิ้งเยอะนะ
そしてその外から行ったのはごばん、さらに内からにばん、はちばん、並んでくる、その外並んでろくばん、そしてじゅうごばん、後方にばん手にじゅうさんばん、最後方じゅうばん、意気揚々と先頭を行きます。さんばん、どうでしょうこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。
โอ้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 
一息つけるといいですが。
ถ้าดูในบาร์บนจะเห็นนะ
先頭は相変わらずさんばん、に馬身、さん馬身開いてじゅういちばん、外を回ります西のフラワー、よんばん手にななばん、ごばん手じゅうにばん、それを見るように春うらら、少し後ろからよんばん、外を回りますごばん、内にはいちばん、まもなくだいよんコーナーカーブ。
มาแล้วนั่นน่ะเราอะเบอร์สิบสี่ นั่นไงมาแล้ว
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。
นั่นแหละวัดวัดกันนิชิโนะฟลาเวอร์เห็นนะเนี่ยนะ
中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。春うらら、いった。春うらら、見事なごぼう抜きを見せる。残りにひゃく。春うらら、足色は衰えない。春うらら、リードはに馬身。これはすごい。先頭は依然春うらら、先頭は春うらら、後ろ
กี่ช่วงตัววะเนี่ย
で春うらら、ゴールイン。圧巻の走りでレースを制した。春うらら、勝利を飾った。
สี่ช่วงตัว
に着は西のフラワー、さん着に入ったのはよんばん。
あわわわ、
ไอเดี๋ยว <laughs> เพิ่งสังเกต กูก็ให้มันแข็งแล้วจนไม่ดูอะไรเลย มันทะลุหมื่นสองมาแล้วนี่หว่าใช่ไหมเนี่ย เพิ่งสังเกต <laughs> ว่าโต พอพอพอไม่ต้องแข่งละ ซ้อมอย่างเดียวเพียวๆ โอ้
トレーニング頑張ったら。
อืม มาติด condition อีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเวลา รักษาตัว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 
いちにいちに。
อืมหายด้วย condition หายโอเค อืมแต่เรื่องอารมณ์เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยทำก็ได้
ぴょんぴょん。なんか鳥さんみたいに体が軽いんだ。
ไม่งั้นก็แก้ตั้งแต่ตอนนี้
お出かけだ。
นั่นแหละ อืมบาร์พลังเกือบเต็มก็คือไม่ไม่ถือว่าเปลือกอะ เออ <laughs> ยิ่งไม่ถนัดอยู่ ตัวที่สองเนี่ยแล้ว
ワクワクするね。
พ่อตา
おお。
ตรงไหมตรงไหมตรงไหม
やったー。
ได้จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยหล่นไอ้เหี้ยหล่นอ้าว shit อืมอะไนท์เซเจอร์กับพ่อตาอีกแล้ว เอาตัวไหนอะ แต่มันเร็วขึ้นนะ
おお。
อะเลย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  อ้าย เอ้ย เลย รู้ตัวเลย นี่เร็วขึ้นอีก ไอตัวที่สบายใจสุดก็คงต้องเป็นเอลคอนดอร์พาซ่าแต่มันจะเร็วมากเลยนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
おお。
ตรงก็จะเบียดเร็วไป มันโคตรเร็วเลย เร็วไป โอ
これでよかった。
้ได้แค่ตัวเดียวขอโทษขอโทษขอโทษ ดูเลยตัวเดียวก็คือได้พ่อตามาเนี่ย อักเดสไทยอน เคยจับได้มากสุดสี่ตัวเองยังทำลายสถิติตัวเองไม่ได้
何からやる？ワクワクするトレーニングがいいな。
เอ่ออีกสอง turn ไปเข้าค่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ train อืม power สามคนเห็นเห็น
いくよー。うららー、やる気満タン、絶好調。
ฝึกต่อเลย เรนโบว์เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาดูอย่างเงี้ยเห็นไหม จะพูดยากแล้ว power
よし、やるぞ。
今のうららはスーパーうららなんだよ。すっごく調子いいんだから。
<laughs> อ่า speed สามคนใช่ไหม speed
ワクワクするね。
แน่นอนเคลียร์หมดแล้วจ้า ตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่นะหมื่นห้าได้ใช่ไหมแฟนอ่ะเพราะฉะนั้นเคลียร์หมดแล้วไอ้พวกนี้
なんかヘロヘロかも。
ไปพักไปพัก
海行くの？うららー、やる気満タン、絶好調だよ。
อืมจำนวนคนอย่างนี้ ดีเมลเดี๋ยวนะแต่ อืม
行くよ
ดาวเรืองก็ได้
ー。どんなトレーニングだ。
พลังระเบิด อืม
オッケー、行こう。いちにい。
stamina สามคน power สามคน power
エルと頑張りましょう。うーん、なんかヘロヘロかも。力が出ないよ。
ไปพักไปพักไปพัก
今のうららはスーパーうららなんだよ。
อืม แต่บาร์มันเต็มอ่ะเพิ่งไปพักมา เพราะฉะนั้นเอาพลังระเบิดแล้วกัน
ワクワクするね。いちにいちに、準備隊。
อยากได้อยู่นะให้ทะลุสองร้อยอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่สนนะ อืม speed รอบนี้
よし、やるぞ。
อ๋อ เลือกผิดใจ
どんなメニューをやるの？
อ๋อ
教えて。
รักษาตัว ไม่หายด้วย ไม่หาย ไม่หาย condition ไม่หาย แน่นอนทำเสร็จไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ไอ้หมื่นสองใช่ไหม เนี่ยมาสาม turn แล้วนึกภาพเดี๋ยวถ้าเกิดเรามัวแต่มานั่งเคลียร์เลยแบบ
トレーニング？
มารักษาตัว
いいよ。
รักษาตัวด่วน
おやつタイム終わったとこだし。
ขอร้องอีกแค่สาม turn เอง หายไหมโอเคหาย
トレーニング頑張ったらご褒美もらえるんだよね。
นั่นเดี๋ยว
オッケー、行こう。やるなら面白い練習。
อันนี้มี แต่นี่มันสอง rainbow อะแต่นี่สามคน เอาแล้วไง เอาสอง rainbow บวกอีเวนต์ด้วยเอา
じゃ、やりましょうか。
อืม แน่นอน เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งนาน โอ้รายการแข่ง จี ทรี ให้ได้หนึ่งในห้า อ่านชื่อรายการไม่ออก หนึ่ง ตอนแรกคิดว่าขอสองเธอได้ไหม คือจะพาฟื้นฟูเรื่องอารมณ์ก่อน อืมอารมณ์ไปเลย
い、い、
อ่าอารมณ์ก่อนเลย
い、お出かけだ。
นั่นแหละ
始まる前からうららな感じ。勝ったら人参プリンでお祝いしようね。
<laughs> นี่จินพุริง <laughs> นึกรสชาติไม่ออกเลย พุดดิ้งรสชาติแครอท <laughs> มันจะรสไหนวะ เอ่อสนามโตเกียวสนามเดิน <laughs> ระยะ พันสี่ร้อย เมตร ระยะสปรินต์วิ่งวนซ้ายเอาอีกแล้ว ฤดูหนาว หิมะตกสภาพสนามแย่ โอ้ god เดี๋ยวขอไปดู
見ててね。
skill ก่อน อันนี้เล็งไว้หนึ่งอัน เล็งไว้หนึ่งอันว่าให้ max max skill ว่าวิ่งที่สนามโตเกียว แต่เดี๋ยวนี้ลองดูอันอื่นว่าไอ้ที่ปลดล็อกมามีอะไรที่มันมีประโยชน์ไหม น่าสนเยอะ นั่นแหละโคตรน่าสนเลยล่ะ ขอวันนี้หนึ่งอัน ได้ไหมไม่เออไม่พอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นั้นเพราะเนี่ยแหละที่ติด condition มาแล้วก็คือเสียเวลาไปนั่ง ไม่ได้ซ้อมเลยอะพยายามรักษาตัวอยู่
人参たくさん食べたからすっごく調子いいんだ。よーし、一着になっちゃうぞ。
เอาเลย เอาเลย ไม่ว่า เอาให้ได้ที่หนึ่งนะ
注目の一番人気きゅうばん春うらら。
実力は完全に上位ですね。
ราคาต่อรองอันดับหนึ่ง
貫禄すら感じてしまいます。最後の直線での粘り強さには目を見張るものがありますね。
เดี๋ยวต้องรอฟังชื่อรายการ ไอ เอส นั่นน่ะเออก็พอเดาได้อยู่ว่ามันน่าจะเป็นไอเนี่ย Stakes เนี่ยแหละเดี๋ยวนี้อันเนี้ยอ่านไม่ออกเออมาเซนสกี้หนีมาเซนสกี้
にばん人気
เอ้ยทำไมมาเซนสกี้วิ่งเดิร์ดได้เอวะ
さんばんマルゼンスキー。
一番人気に負けず劣らず、いい仕上がりですね。逃げを打ってこの子のペースに持ち込めれば強いですよ。
เอ๊ะ ฮิชิอเมซอนเอ่อหัวท้ายแล้วก็โอคุริแคปกลุ่มนำแปลว่ามีตัวอันตรายสามคนที่เห็นแล้วอืมตัวอันตรายสามคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับกลับของเราเช็ค
ここは負けられない一番人気きゅうばん春うらら。
detail ให้เรียบร้อย
実力は完全に上位ですね。
นั่นแหละ หัวจางแผนนั่นแหละ
貫禄すら感じてしまいます。ダートでパワフルな走りが期待できますね。
สรุปชื่อรายการมันชื่ออะไรวะเนี่ยอะไรสเต็กสักอย่างอ่ะเดี๋ยวรอฟังรู้แต่ว่ารายการแข่งทางฝุ่นนั่นน่ะแข่งระดับดีกรี
出走だ。
寒さ続く東京レース場、試練が待ち受けていた。雪降る根岸ステークスダートせんよんひゃく、勝利にたどり着くのはどのウマ娘だ。
หืม เมจิคิ
さんばん人気はこの子です。
เมจิคิ
オグリキャップ。にばん人気を紹介しましょう。
ฟังไม่ทัน เมจิคิใช่ปะ
マルゼンスキー。威風堂々とスタートを待つのはこのウマ娘。本日の一番人気春うらら。
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。さあゲートが開いた。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してましたね。
skill หากแข่งที่สนามโตเกียว
好レースが期待できそうです。
先行争いはマルゼンスキー、ろくばんオグリキャップ、期待通りの結果を出せるか。いちばん人気春うらら、マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。にばん手の位置で先頭を伺うのはろくばん、さんばん手にじゅうにばん、さらに外からオグリキャップ、ごばん手いちばん、その後からよんばん、少し離れてななばん、そしてその内を回って春うらら、に馬身さん馬身開いてじゅういちばん、そしてその後ろから行くのはシアマゾン、内にばん、外ではちばん、大欅を越えよんコーナーへ。互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。
お互いに牽制し合っているようですね。
ทองกระโจนโอกุลิแคปบล็อกอีกโจ้
春うらら前を狙っているぞ。ろくばん、ここで抜け出した。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはろくばん、外を回っていったのは春うらら。栄光までよんひゃく、春うらら先団を目指して加速する。並んでくる春うらら、春うらら驚異的な逃げ足。
โอ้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 เอาจริงอะเอาจริงอะเอาจริงอะ
春うらら抜け出した。ひゃくを通過。春うらら足色は衰えない。春うららリードはに馬身、にばん手争いはオグリキャップマルゼンスキー
สุดยอด
やりました。春うらら、他の Uma Musume たちをねじ伏せレースを制した。ネギシステークスを制しました。春うららの完勝でした。に着オグリキャップ、さん着に入ったのはヒシアマゾン。
สุดยอดนะ ไอตอนโดนโอกุริแคปบล็อกก็คิดในใจแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไม่มีลายไม่มีลายไงไม่มีลายวิ่งแล้ว February Strike ต้องให้ได้หนึ่งในห้า ให้เวลากูมั่งได้ไหม
トレーニング？いいよ。おやつタイム終わったとこだし。
อืมต้อง train อะ พลังก็เต็ม ทำไมมากองกับ stamina สองคนอืม stamina ถ้างั้นเอาเชื่อเชื่อตามนี้
ワクワクするね。
โอ้ได้ condition ด้านบวกมาเหรอ
始まる前からうららーな感じ。勝ったら人参プリンでお祝いしようね。
อ่านไม่ออก แต่ว่าเป็น condition ดีอันเนี้ย อืมงั้นขอไปดูสนามให้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู skill มันจะได้ไม่ต้องวนไปวนมา เอ่อรายการ จี วัน February Stake เคยส่งโอโอกุริแคปลงเมื่อรอบก่อนที่เลี้ยงรอบก่อน สนามโตเกียวสนาม dirt แน่นอน หนึ่งพันหกร้อย เมตรระยะไมล์วิ่งวนซ้ายฤดูหนาวฝนตกสภาพสนามแย่
見ててね、トレーナー。
เหมือนแข่งแรลลี่ครอสเลยแบบแบบสนามเป็นโคลนแฉะๆเออ แน่นอนอันนี้น่าสน ใช่ไหม <coughs> แต่เนี้ยเดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อน ไม่ได้อะไรมาใหม่ใช่ไหมไม่คือไม่ได้ปลดล็อกอะไรมาใหม่ อืมพวกนี้ไม่ติดไอเนี่ยคนใช้แผนหนีไอ้นี่วิ่งระยะยาวไอ้นี่วิ่งระยะยาวอย่างเงี้ยนี่คนใช้แผนหนีมันไม่เกี่ยวกับเราเลย skill พวกนี้ อืม คิดได้อย่างเดียวอ่ะอืมก็คือเอาให้เต็มไปเลยสนามโตเกียว
人参たくさん食べたからすっごく調子いいんだ。よーし、一着になっちゃうぞ。
เอาเลย
注目のいちばん人気きゅうばん春うらら。
パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。
แต่เป็นอัตราต่อรองระดับหนึ่งที่แบบเนี่ยมันมันไม่ได้ perfect นะคือแบบ
ダート界のスター誕生を期待したいですね。
checklist ซากุระบักชิโน กลุ่มนำ ไทกิชัตเทิลกลุ่มนำ เอลคอนโดพาซากลุ่มนำ มาเซนสกี้หนี โอกุริแคปกลุ่มนำ ฮิชิอเมซอนกลุ่มนำ นิชิโนฟลาเวอร์กลุ่มนำ อืมเนี่ยละยังไงเพียบเลยไหมล่ะเพียบเลยไหมล่ะ
出走だ。
ファンファーレが高らかに響く春のジーワン開幕戦フェブラリーステークス。さんばん人気にはマルゼンスキー。この評価は少し不満か。にばん人気はこの子オグリキャップ。スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負っていちばん人気春うらら。
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。
เออ
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
ออกตัวช้า ในแมตช์สำคัญอย่างนี้ขอร้องแล้ววะ
芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。いちばん人気春うらら、マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。
ก็ตัวน่ากลัวมันเยอะเกินไป
このままリードすることができるか。先頭から大きく離されてにばん手はオグリキャップ、西山並んでくるじゅうよんばん、よんばん手差がなく桜爆心王、西のフラワー、並んできた大気シャトル、追走に馬身差エルコンドルパサー、いち馬身差春うらら、いち馬身離れてごばん、少し離れてじゅうさんばん、そしてその内を回ってじゅうばん、その後からにばん、よんばん、並びかけてきた後方にばん手にいちばん、そして最後方じゅうろくばんマルゼンスキー。先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
マルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
うららっ
ต้องใช้แล้ว
こ。
大欅を越えよんコーナーへ。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。さあ外から先頭を伺うのはオグリキャップ。各馬娘一団となって団子状態の大混戦。
ไหวไหมอะ ไหวไหม โอ้โหแน่นไปหมดเลยแน่นไปหมดเลยแน่นไปหมด
これだけ密集していると紛れがありそうですね。
最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ。残りよんひゃく。外から飛んできたのは春うらら。オグリキャップ突っ込んてくる。にばん手争いはマルゼンスキー、桜爆心号、残りにひゃく、オグリキャップ、リードはに馬身、先頭は依然オグリキャップ、オグリキャップ、足色は衰えず、オグリキャップ、これは強い、オグリキャップいっ着でゴールイン。
ใจใหญ่ๆจะ continue มาก ขอร้องอย่าติดอันดับห้านะ
実力を遺憾なく発揮し、レースを制した。これは強かった。オグリキャップ、日本の砂の上にもはや敵はいないのか。に着タイキシャトル、さん着じゅうさんばん。
私、頑張ったもんね。
ติดจนได้เพราะถ้าจำไม่ผิด Objective มันต้องการติดหนึ่งในห้ามั้งออกตัวช้าเสียดายแม่งแม่งโอ้โหแล้วตัวแสบอย่างเยอะเสียดายรายการแข่ง จี ทรี M Stake แล้วก็หนึ่งในห้าเหมือนกัน
いちに、いちに、準備体操はバッチリだよ。